แขกผมเอาปลามาขายให้ครับ
โหวันนี้ได้หลายตัวปลาอะไรมั่งละเตอร์
มีปลากระมังกับปลาตะเพียนครับ
โอ้โหใครไปหามาจ๊ะ
พ่อมาหาพ่อไปหามา
อ๋อแต่เตอร์มาขายให้ป้าพ่อไปหาเหรอ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เลยมาขายปลาแต่เช้าเลย
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ทำมาป้าจะให้ทำให้ด้วยทำได้ไหมเนี่ย
ทำได้ครับ
อืเดี๋ยวให้น้องทำเพราะว่าป้าแขกมีแขกต้องไปทำกับข้าว
เดี๋ยวป้า แขกไม่ว่างจะใช้อันไหน
ใช่นี่ครับ
ใช้อันนี้หรือใช้อันนี้
ใช่นี้ครับ
โอเคอ่ะ เตอร์เป็นคนหาปลามาตั้งแต่เล็กอะเตอร์ต้องรู้แน่ว่านี่ปลาอะไร
ปลากระมังครับ
และนี่
ปลาตะเพียนครับ
น่านเซียนอย่างนี้เขาเรียกว่าเซียนปลาจริงๆ
แต่คล้ายๆกันนะคะเนี่ยสำหรับใครที่ไม่รู้อาจจะดูยากแต่ปลากระมังตัวนี้เป็นไงแม่
นี่ ใหญ่ค่ะ
ใหญ่มาก
วันนี้น้องได้มาตัวใหญ่เลย
ใหญ่มากจะใหญ่เท่าปลาตะเพียนตัวนี้แล้ว <laughs> นี่เลยเดี๋ยวน้องจะมาทำปลาเรามาทำปลากันดีกว่า
เกือบจะเท่ากันดูสิเกือบจะเท่ากันเลยนี่เลย วันนี้ให้น้องทำด้วยทั้งขายทั้งทำวันนี้
ต้องให้ค่าทำปลาด้วยนะแม่
ได้วันนี้ป้าแขกไม่ว่างหนูทำเลยลูกเห็นไหม คนขายปลามันก็ต้องทำปลาเป็นใช่ไหม
ปกติอยู่บ้านเตอร์ทำเปล่าเคยทำไหมครับ
ทำ ทำถ้าพ่อได้ปลามาก็พ่อก็บอกเอาไปทำทอดบางทีก็ทอดกินถ้าได้น้อย
อืม
อ๋อถ้าได้น้อยเวลาทอดเนี่ยเตอร์ก็ต้องทำปลาไปทอดเองเหรอลูกเหรอ
ก็ พี่เขาจะเป็นคนเอาไปทอดครับ
อ๋อแต่ว่าเตอร์เป็นคนทำ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อเก่งเลยสิงั้นอ่ะ
อืมเก่งนะเนี่ยถอดเกล็ดเป็นด้วย
ทอดเกล็ด นะ เตอร์เป็นคนทำพี่เป็นคนทอด
ใช่ครับ
แล้วเราก็กินรวมกัน
ใช่ครับ
อร่อยไหมฝีมือพี่
อร่อยอะครับ
เมื่อกี้ถามน้องว่าใช้ช้อนหรือใช้ที่ขูดน้องบอกว่าใช้ที่ขูด
<laughs>
ก็กลัวจะโดนมือเนาะแต่น้องบอกว่าไม่เป็นไรครับผมทำประจำเลยทำทุกวันเลย อืมตัวใหญ่เลย
ใหม่ๆเมื่อก่อนมันไม่มีที่ขูดเตอร์เคยใช้ช้อนป่ะ
ใช่ครับ
ลองใช้ช้อนดูดิ ดูสิ
มันจะขูดยากกว่าเนาะ
อืมใช่
จะขูดยากกว่าหน่อยใช่ไหม
มันเกล็ดมันหนา
เนี่ยเห็นไหม เกล็ดมันหนาใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูวิธีทำการจับช้อนน่ะน้องอ่ะแสดงว่าน้องเป็นลูก ถ้าคนไม่เป็นเขาจับช้อนไม่เป็นเนี่ยเขาจับเขาใช้นิ้วชี้ดัน
ช่วยเก่งไงช่วยให้มันแบบขูดได้
ช่วย ให้มีแรงใช่ไหม
แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นอันนู้นดีกว่าเตอร์
อันนู้นดีกว่าจะได้เสร็จเร็วๆ
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยววันนี้ไม่เสร็จแน่
เสร็จก็เขาทำเตอร์ทำทุกวันใช่ไหมล่ะถ้าได้ปลาคือว่าวันไหนได้ปลาก็ต้องทำแหละ
ใช่ ใช่
อืม
บางวันก็ไม่ได้ปลาก็ไม่ได้ทำก็ทำกับข้าวกิน
ทำกับข้าวกินด้วยเตอร์ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอพอได้ใช่ไหมโอ้ย
ทำเป็นครับ
ทำอะไรเป็นบ้างเตอร์
ก็ทอดไข่แล้วก็ ทอดปลาแล้วก็ไอ้ผัดกะเพราให้ย่าได้
อืมผัดกะเพราให้ย่าได้ด้วย
ผัดกะเพราให้ย่าด้วย
โหเด็ก9 ขวบทำเป็นทุกอย่างเลยเนาะ
ผัดกะเพราเนี่ยเอาเนื้อปลาผัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
อืมกะเพราปลา
กะเพราปลาโอ้โห อร่อยเลยสิ
อืม
ย่าบอกอร่อยสิ
ใช่ครับ
นี่ตัวที่สองเริ่มเห็นไหมตัวเกล็ดปลาตะเพียนกับเกล็ดปลากระมังอันไหนทำยากกว่าลูก
ผมว่าเกล็ดปลาตะเพียนครับ
เพราะว่ามันใหญ่กว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ตัวใหญ่มันก็หนาแล้วก็มันติดแน่นด้วย
อ๋อมันติดแน่นกว่า
โอ้เก่งนะเนี่ย โหน้องได้ปลากระมังตัวใหญ่เลย5ตัวนี้กี่โลนะแม่
เจอ ได้ 2.6 โล แล้วไปลงตะคัดเนี่ยพ่อไปลงแล้วพ่อไปเก็บกับใครไปกับเตอร์หรือว่าไปกับใคร
ไปกับเติ้ลครับ
ไปกับเตอร์อ๋อไปกับพี่ชาย
เออ ใช่ครับ
และเตอร์ล่ะ
ผมก็อยู่บ้านหุงข้าวให้ย่ากินแล้วก็ทำกับข้าวให้ย่ากินครับ
อือหื
โอ้ หุงข้าวให้ย่าทำกับข้าวให้ย่า
อ
ใช่ครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งเลยทำกับข้าวเสร็จแล้วก็พ่อก็ได้ปลามาแล้วก็มาขายให้ป้าเลย
ใช่ครับ
ป้าเพิ่งจะตื่นอาบน้ำอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs> ป้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเตอร์มาเรียกป้าป้าป้าเอาปลามาขายครับ นั่น
น้องเก่งมากเลยเดี๋ยวแม่ต้องให้ค่าทำปลาด้วยนะเนี่ย
ได้สิต้องให้
คนเก่งต้องให้ซะหน่อย
คนเก่งต้องให้
โอ้ยวิวสวย โชคดีจริงเลยเราได้อยู่ วิวแบบนี้ยาวเลยสวยมาก
เตอร์ชอบบ้านเราไหมเตอร์
ชอบครับสวยดี
ชอบ สวยดีเนาะ
เออ
หมอกสวยเนอะ
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
กว้างเนอะมันกว้างเนอะ
กว้าง
อากาศดีนะเตอร์เนาะ
อืมใช่
ป้าแขกมีแขกเข้าก็เลยปล่อยให้น้องขอดเกล็ดต่อ พอน้องขอดเกล็ดอ้อมก็เป็นคนผ่าท้องนะคะ เพราะไม่อยากให้น้องใช้มีดกลัวโดนบาดมือ